อุ้ย เริ่มมาก็กรี๊ดเลยเหรอ ตรงนี้ สาวน้อยซุงยอนวิ่งหนีมาร้องไห้กรีดร้องในโรงเรียนนะครับผม ทำไม เธอถึงเกิดเรื่องนี้ขึ้นกันแน่วะเนี่ย ฉันก็แค่มาเอาหนังสือของฉันเท่านั้นเองอะนะ จีฮี อุ้ยผีมา อู้โอเคเอานะครับเสียงกราฟผม newzkung Game Gwan Moon High School The Ghost Gate นั่นเองนะผม Demo Version เองนะผม game นี้เป็นหนึ่งใน game ที่เตะตาผมนะผมตั้งแต่แรกเห็นตอนที่เห็นตัวรายชื่อ game ที่มี demo นั่นเองนะผมก่อนที่จะเริ่มกันผมขอลองขุดตรง Extra กันนะผมดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง Additional Story ด้วยโอเคเนี่ยตัวละครบอกว่าอยู่แต่ละห้องห้องอะไรบ้างใช่ไหมมีใครอะไรไงบ้างมี Dead End คือฉากตายแบบไหนบ้างโอเคเยอะอยู่น่าสนใจนะผมน่าจะมีฉากตายเยอะเลยแล้วก็ Gallery Art เนี่ยจะเยอะว่าภาพอืมแต่ละเหตุการณ์ที่เมื่อกี้เห็นฉากเริ่มต้นก็มีเป็น art ขึ้นมาให้กดดูได้นั่นเองนะผมมี background มี character มีอีเวนต์อะไรอย่างงี้นี่นะผมแต่ตอนนี้ยังจะมีไม่เยอะนั่นเองนะผมมีแผนที่โรงเรียนด้วยโอเคโอ้ น่าสนใจมากตรงที่มันมีพื้นที่แบบว่าให้เห็นแผนที่เป็น map เลยเหมือนให้เราตัดสินใจเรื่องทิศทางการเดินได้นั่นเองนะผมด้วยนะเอาว่าไม่รู้เลยว่า game เป็นไงบ้างก็เริ่มสตาร์ทเลยแล้วกันนะโอเค อ่ะเวลาตอนห้าทุ่มสี่สิบในหนมวันที่สิบเอ็ดเดือนเก้าสองพันสิบห้าหนม หลายปีก่อนหน้านี้ตัวละครทรงยุนนะผมทรงยุนแล้วกันนะเรียกง่ายๆดีเป็นตัวที่เมื่อกี้ intro เห็นวิ่งหนีมาเห็นเจอผีในหนม ฮู้ วันนี้ได้พอแล้วนะเนี่ย อ๋อใช่นี่ไงไอ้เรื่องที่เมื่อกี้เราไปเจอมาในหนมต้องไปหาสมุดหนังสือที่เราลืมไว้ที่โรงเรียนเกาที่โรงเรียนเนี่ยว่าอย่างนี้เนี่ยนะ ไม่มีทางเลือกอื่นนะต้องไปอยู่ดีอ่ะสำคัญอ่ะนะโอเค แล้วอ๋อนี่ไงแผนที่ที่เมื่อกี้เราเห็นโอเคจากประตูหลังนะผมตอนนี้ห้าทุ่มห้าสิบนะผมเข้ามาทางนี้ อ๋อ น่ากลัวที่คิดแฮะ จะกันดีกันแน่เนี่ย ฉันควรจะเรียกจีฮีคนนั้นไหมอ่ะคนที่ <laughs> บอกว่าไม่นะจาก intro นะโอเคอ๋อโทรเรียกจีฮีไหมโอเคอืม เรียกเพื่อนมาช่วยเหลือนะผม อ่าหวัดดีจีฮีนี่ฉันนะซงยุนเอง ใช่ฉันอยู่ที่กลับมาที่ประตูหลังแล้วนะของโรงเรียนตอนนี้แล้วอ่ะ อ๋อใช่การบ้าน วิชาเลขต้องส่งวันจันทร์ใช่ไหมล่ะแต่ไม่เสร็จเลยอ่ะแล้วลืมไว้ในห้องเรียนนะ อืม แต่ไปคนเดียวตอนนี้มันน่ากลัวเกินไปอ่ะมากับฉันได้ไหมอ่ะถ้าไม่ยุ่งเกินไปแล้วก็นะ จริงอ่ะ ได้เลยขอบคุณนะฉันจะรอเธอแล้วกันนะ อืมก็รอให้ถึงเที่ยงคืนได้ไหมให้เวลาเอ้า โอเคย้อนกลับไปห้าที่ก่อนนะผมอาจจะเป็นทำนายของจีฮีอะไรปะ นี่ไงใช่ปะไม่ใช่เป็นจุนอิกใช่ไหมสักอย่างหนึ่งนะ เออเดี๋ยวก่อนนี่มันใกล้เที่ยงคืนแล้วนี่นะ โอเคถ้างั้นก่อนไปนอนก็ ไปดูซิ อืมต้องกดคุกกี้รันแป๊บนึงนะผมเล่นเกมชิ้นนี้ครบก่อนก็ว่าไป ติดเกมนี่นาเราให้ตายสิไหนกันแน่วะเนี่ย น่าจะอยู่กระเป๋าไม่ใช่เหรอวะเนี่ย มั่นใจว่าฉันเก็บไว้ที่นี่นะ ไม่ควรมีใครแตะต้องของฉันนะเว้ย กลับไปหาที่โรงเรียนดูดีไหมนะ เออไม่ต้องลังเลเลยอ่ะ ไม่ไปนะ <laughs> ไป ตายแน่ๆเดี๋ยวรีบไปรีบกลับแล้วกันนะไม่ได้กลับแล้วละนายเราเชื่อมั่นนะโอเค แล้วแล้วก็ถึงเวลาเที่ยงคืนนี่นะผมกลับไปที่ที่เดิมประตูหลังโรงเรียนนี่นะผมจะเจอหนุ่มไหมหรือจะเจอเพื่อนหรือเปล่านะผมโอเคเนี่ยเพื่อนมาปะจี ไม่ใกล้เชียอืม โทษทีนะที่ขอเธอมากับฉันอย่างนี้ด้วยกลางคืนอย่างเงี้ยในโรงเรียนน่ะ ไม่เป็นไร เป็นคนพูดน้อยนะโอเค ขอบคุณมากเลยเดี๋ยวพ่อแม่เธอเป็นห่วงนะรีบไปรีบกลับแล้วกัน พูดน้อย ห้องเรียนเหรอ <laughs> พูดน้อยจริงๆ เออใช่หรือไม่ห้องเรียนแหละไม่รู้ในโต๊ะหรือที่ล็อกเกอร์ก็ได้นะ อืม ต้องไม่เป็นไรหรอกมั้งมั้ง <laughs> ไม่น่ารอดแล้วสิไม่ว่า แอลจีที่บทน้อยจริงขอบคุณที่บทน้อยจะได้แปลไม่ไม่เยอะนะผม เรียนเป็นไงบ้างเหรอก็ดีกว่าที่อ่านเองที่โรงเรียนนะคิดว่า อืม อุ้ยไม่เสียงแปลกๆไป จีจีฮีตรงนั้นน่ะใกล้ๆกับไอ้บาโยกเออเห็นมัน อะไรวะน่ะ มืดไปไม่เห็นนะเออเห็นเหมือนกันวะ เออมันก็มืดจริงอะนะแต่คนหรือเปล่าอะ งั้นมั้ง ตอนคืนอย่างนี้เนี่ยนะ ทำอย่างเธอกันแน่วะเนี่ย ก็เหมือนเราไงโอเคเลือกเลือก choice ได้นะผมว่าจะทางอื่นไหมหรือผ่านเธอไป <laughs> เราไม่ save ไม่ได้เหรอผมโอเคเรากดเนี่ยกด save ได้นะผมเผื่อเปลี่ยนใจได้แล้วก็ character information เมื่อกี้มีขึ้นมาว่าบันทึก character ใหม่นี่ไง ก็มีตัวเรานะผมสองขีดสองแล้วก็เนี่ยจางจีฮีสองขีดสองเช่นกันนะผมอันนี้เช ซองยอนน่าจะใช่นะผมอันนี้ลีจุนอิกนะผมอืม โอเคผมจะเลือกผ่านกันนะผม <laughs> ตัดผ่านไปหาผีเลยครับผมผ่านเธอไปเถอะจีฮี แน่ใจนะ ถ้าเกิดรีบไปก็น่าจะไม่เป็นไรละมั้ง โอเคแล้วแต่เธอเลยแล้วกันเอาหายไปแล้วเนี่ย เออโอ้ ย โอ้ยเอาจีไฮ อ่ะ จีไม่โอ้ยมาไกลอ่ะโอ้ตายคู่ ตายง่ายๆนี่เลยเหรอแค่แค่มันไม่อ้อมเนี่ยนะ ทำไมอ่ะ ก็แค่ผ่านเอาหนังสือเท่านั้นเอง อู้เจ๊โหดเจ๊โหดจังเลย Game over review story fragment นะผมได้มันเสร็จส่วนเนื้อเรื่องเรื่องราวด้วยนะผม โอเคแล้วก็เลิกเลี่ยงทางไม่ให้เจอคุณเจ เจเขาดูดันนะโอเคทางอื่นดีกว่านะจีฮี จะข้ามสนามไปเหรอ อืม แต่เธอคนนั้นแปลกๆนะ ไงเหรอ เหมือนผีหรือเปล่าแกอย่าทักโดนมาแล้วเมื่อกี้อีกไทม์ไลน์นึงโดนมาแล้ว หายไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังเธอ โอ้ยหลบทันเรานี่หลบได้เอาวิ่งหนี สองยอนรอเพื่อนด้วยโอ้นี่ก็ตามอยู่ดีวะ อันนี้เอ๊ะจากฉากเดิมนี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวฉาก intro เลย เฮ้ย จีฮีใช่ปะ อ๋อยังไม่ใช่โอเคโอเคไงต่อเรียนเนี่ยจีฮีไปไหนไม่รู้แล้วอ่ะ อ๋อจริงด้วยโทรหาได้นี่นะ มือถือฉันมัน แบตหมดเหรอ ไม่เปิดไม่ได้กันแน่วะเนี่ยไม่มีทางคืนผีแทรกเลยครับผมไม่ได้โปรดได้โปรดจี สีมองเทงหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ตอนนี้โอเคห้อง study room ตอนเที่ยงคืนห้าทีนะผมเวลายี่สิบสี่ว่าเลขเลยจริงๆจังๆนะผม มีคนอยู่อ๋อโอเคเลยเที่ยงคืนแล้วเหรอเนี่ย ฉันลืมเวลาไปแล้วฮะ มันเงียบเหลือเกินเนี่ยตอนเนี้ย อืมนายยิ้มแปลกๆด้วย ปกติจะกลับก่อนเวลาห้าทุ่มนะเนี่ยไม่งั้นพรุ่งนี้จะเหนื่อยเกินไป แต่ช่างเถอะคืนนี้คืนเดียวไม่เป็นไรมั้ง แต่คืนนี้มีผีนะแก อ่ะรีบไปเอากระเป๋าที่ห้องนี้ก่อนนะ ถ้าฉันรู้ล่วงหน้าวันนี้กลับสายแล้วก็คงเอากระเป๋ามาติดตัวไปแล้วนะแต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดรู้ว่าวันนี้มีผีมาก็คงกลับไปแล้ว <laughs> นะโอเคมีตรงที่บ่อน้ำพุนะผมไม่รู้ใครแหละอันนี้เหมือนทำอะไรค่อยๆโผล่มาทีละคนอ๋อคือซีฮอนน่าจะออกมาเจอเป็นคนพอดีโอเคเอ๊ะนั่นใครเนี่ยมีคนอยู่ที่โรงเรียนเหรอเนี่ย ทักทายไหมครับผม นายมาทำอะไรเวลานี้กันแน่เหรอเนี่ย คนนี้ชื่อแจฮาร์ <laughs> แต่ละชื่อมันอ่านยากๆนะผม รับอากาศยามดึกไงแก ฮะ ยังกวนส้นเหมือนเดิมเลยนะนายอ่ะ จะไปแล้วเหรอ ไม่ใช่เรื่องของนายสักหน่อยอ่ะแล้วกวนฉันดีกว่านะแล้วออกไปทางของฉันนาที <laughs> ได้กล่าวคุณซีฮุนเขามากวนกวนเขาก่อนนะเจ้าทักทายทักทายรุนแรงก่อนนี่นะ นายตั้งใจเรียนอะไรกันนะเนี่ย ฉันไม่เหมือนคนแถวนี้นะเว้ยฉันขยันจะตายไป <laughs> character นายก็ไม่แพ้เขาแล้วรู้ไหม คืนนี้จะยาวนานกว่าที่เคยเป็นนะรู้ไหม หา อ่ะต้องใช้เวลาหน่อยก่อนจะกลับบ้านได้นะแก อะไรเนี่ยพูดจาไร้ผลสิ้นดีแล้วรบกวนฉันแล้วก็ไปไหนก็ไปเลยไป เออแล้วเจอกันแล้วกันนะ ไม่เจอแล้วเว้ย ไอ้โง่เว้ยทำไมคนนี้เขารุนแรงจังวะ พี่แว่นเราแรงเหลือเกินโอเค ต่อไปเที่ยงคืนสิบห้านะผมตรงห้องวิทยาศาสตร์บันได อ๋อพี่จุงอีกที่มาหาของที่ทำหายไปนี่หนมบ้าเอ้ยมืดจังเลยวะเนี่ยน่ารำคาญน่ารำคาญอ่ะอ่า เออหน้าแดงเนี่ยเอ้ยตกใจบ้าเอ้ยเดี๋ยวเธอกันแนวเนี่ย เออเออ เดี๋ยวนะเธอเชซองยอนนี่นะ เฮ้ยทำในเวลานี้กันแนวเนี่ย เดี๋ยวก่อนนี่เธอร้องไห้เหรอ โอเคตัวละครนี้จะเป็นพระเอกนะผมให้ผมเดาไม่ก็จะเป็นตัวประกอบที่ตาคนแรก <laughs> ไม่รู้เหมือนกันบทไม่มาก่อนแล้วกัน เกิดอะไรขึ้นแน่เนี่ย ก็ตอนนี้ตรงนั้นมีผี ผีเหรอ โอ้ยให้ตาสีฉันถามเพื่อนกันแนวเนี่ย เป็นเรื่องจริงนะมีผีจริงๆด้วยอ่ะ เออเออเธอคิดไปเองนะ แล้วเธอมาทำบ้านอะไรเวลานี้กันแน่วะเนี่ยเที่ยงคืนนะเนี่ย มาเอากันบ้าน งั้นเหรอมาคนเดียวนี่นะ เออฉันมากับเพื่อนน่ะ นั่นไหนเพื่อนเธอล่ะ พวกเราแยกกันคนละทางเพราะวิ่งหนีผีมา ต้องไปหาเธอให้เจออะ เอ๊ะลองโทรหายังอ่ะ มือถือมันดับไปเฉยเลยอ่ะ อาจจะหายกันแน่เนี่ย ไม่รู้ที่อยู่ของเธอใช่ไหมล่ะถูกต้องไหม ไม่รู้เธอพูดน้อยด้วยประเด็น <laughs> โอ้ยตายสิฉันก็ลืมมือถือไว้ที่บ้านแฮะ <laughs> ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงต่อให้หยิบมาก็ไม่มีใช้งานไม่ได้หรอกผีมันกันสัญญาณไว้อยู่แล้ว เออก็ได้ช่วยหาเพื่อนให้ก็ได้นะ เอาใจกว้างเฉยว่าไงนะ เดี๋ยวช่วยหาเพื่อนให้ก็ได้แต่ไม่ชอบคนร้องไห้รู้ไหม อ่าโอเคค่ะอ่ะเดินไปหานะตอนนี้ อะไรกันเนี่ยหาสวิตช์ไฟไม่เจอเลยอ่ะ เฮ้ยนี่เธอ หืม บ้าเอ้ยมืดจะมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ย อุ๊ยรอปภ เดี๋ยวก่อนนะมีใครบางคนผ่านทางไป <laughs> ใช่คนหรือเปล่าอาจจะบางผีก็ได้ พันลงเหรอเนี่ยไม่ใช่รอพอได้พันลงด้วยก็เจ๋งไปเลยงั้นลองไปถามหาเพื่อนเธอแล้วกันนะ เออได้ลองดู ดูพันลงน่ากลัวไหมเฮ้ยคุณครับ โอ้โหพันลงต้องต้องเอาดวงตากบด้วยการก้มหน้าและเอาหมวกบังไว้นะโอเค คุณเจอเด็กสาวที่ตามหาเพื่อนอยู่ไหมครับเธอแยกจากเพื่อนพักหนึ่งแล้วอ่ะ เฮ้เธอดีบายนักศึกษาเพื่อนก็เข้าด้วยนะ เดี๋ยวเร็วด้วย เอ่อเธอสวมผู้สีชมพูนะคะผมสั้นแล้วก็ดูเหมือนเหมือนจะทุบหัวเจ้าแล้วโอ้ อ้า ทุบด้วยโอ้ double kill เมื่อ game นี้มันมันก็หาดินะ ท่าทุบมันแบบมุ้งมิ้งมากเลยจีขอโทษทีโดนพันลงทุบหัวตาย โอเคอารมณ์ไม่นั่นหรอคล้ายๆไอ้ตอนไวเดมกันนะที่แบบว่าพันลงก็โดนผีสิงเลยนะผมผมว่าตัวละครที่แบบว่าคอยดูแลพื้นที่โดนผีสิงก็เป็นได้แน่นอนให้ว่าตอนกลางวันคนดีตอนกลางคืนก็แบบโดนผีบงการแน่นอนไม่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 ถามเดี๋ยวอย่าทำงั้นนะ ทำไมกันน่ะก็เจอเพื่อนเธอก็ได้นะ ก็จริงก็แต่ว่าไปแล้วโอเค เขาแปลกกว่าที่ควรเป็นน่ะ ไม่เอาน่ะไม่แปลกกว่านะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ นะเชื่อเถอะนะ <laughs> เออก็ได้ก็ได้ เธอบอกเองนะแม่คุยกับเขาอ่ะอย่าเปลี่ยนใจทีหลังแล้วกัน โอเคจะไม่เปลี่ยนใจไม่ไม่เออไปเถอะนะ <laughs> โอเคคิดถูกแล้วโอ้เนี่ยเพื่อนตรงนี้เนี่ยตรงที่โดนทุบหัวเนี่ยซงยอนเนี่ยเจอแล้วโอเคจีโอ้มาใกล้เร็วมากเธอโอเคไหมไปไหนมาเนี่ย โอเค โอ้ทีนะจีฉันนี่มันโง่เง่ามากที่วิ่งหนีคนเดียว <laughs> พยายามโทรเรียกเธอแล้วแต่มือถือไม่ทำงานนะแก เขาก็ว่าอยู่เหมือนกันนะวันนี้เธอไม่รับสายเลยอ้าวสุดคือมือถือใช้การได้เนาะแต่แค่แค่มือถือวันนี้มันแบตหมดพอดี อะไรอย่างงี้เจ๊งพอดีวันนี้ดีเหลือเกิน เขาเป็นใครเหรอ เออไม่รู้สิกำลังร้องไห้พอดีแต่เขาบังคับให้ฉัน <laughs> มาเขาด้วยเดียวเขามาช่วยแล้วนะ <laughs> บังคับเนี่ยแหละ ดูเป็นตัวร้ายเลย เขาจากฉันนะแต่ฉันไม่เคยเห็นเขาเลยมาก่อนเพิ่งเจอวันนี้วันแรก <laughs> What the เอากรรม อ่ะ เธอไม่รู้จักฉันเหรอเนี่ยไม่เคยเห็นฉันมาก่อนเหรอ เออใช่ เอ้ย มองฉันเป็นคนร้ายเลยเนี่ยฉันช่วยเธอไว้นะ แล้วนายเป็นใครกันแน่เนี่ยช่วยขวางกันด้วย เออเออ ฉันลีจุนอิกปีสามห้องหนึ่งโอเคนะจะรุ่นพี่กว่านะผมแต่เลยคนรีบไปรีบกลับแล้วกันนะโอเคเปล่าฉันไปล่ะ จี อะไรทำไมมีอะไรอีก ให้มาพวกเราด้วยเหรอเอ๊ะ อะไรเนี่ยทำไมเธอกลัวเนี่ยเพราะผีหรือเปล่าใช่ไหม กลับบ้านไปเถอะลืมแค่หนังสือการบ้านเองซื้อใหม่ก็ได้อะ ไม่ใช่แค่นั้นหรอกค่ะ งั้นมีเรื่องอะไรกันอีกเนี่ยเธอจะบอกว่าเธอไม่มาที่นี่แค่เพราะหนังสือการบ้านเหรอ มันมีผีค่ะ <laughs> แต่ไม่ยอมพูดสักทีเนี่ย อะไรกันวะเนี่ย สร้างปัญหาให้ฉันละกันนะโอเคเปล่าไม่อยากจะมานั่งดูแลเด็กตอนเที่ยงคืนอย่างนี้นะเว้ย ไปกันเถอะค่ะส่วนก็คือให้มาด้วยก่อนนะโอเค โอเค อยู่กับเขาจะโอเคไหมนะ แล้วเวลาเที่ยงคืนยี่สิบนาทีนะผมฝั่งนี้นะโอเคการเดินทางโรงเรียนฝั่งหาสมุดโน้ตของฝั่งนี้เป็นไงบ้างนี่เธอเดินตัดสนามโรงเรียนเหรอเนี่ย ทำอะไรกันแน่เนี่ยถ้ามืดแล้วก็น่ากลัวนะเนี่ยไม่ใช่เหรอ มันจำเป็นน่ะหรือเราทำเดินฝั่งนั้นมาผ่านตัดผ่านสนามมาเลย <laughs> ขอโทษนะจี <laughs> ยังเศร้าเลยล่ะไม่เป็นไร เธอไม่ได้เจ็บปวดตรงไหนใช่ไหมเนี่ย พวกเธอบอกว่าเห็นใกล้ๆที่โหนบัสใช่ไหมเนี่ย งั้นมันน่าจะเป็น ไม่รู้สิไม่อยากเชื่อว่าเธอเห็นผีหรอกนะเพราะว่าเธอได้เข้าใจผิดนะเนี่ยเรื่องเนี้ย <laughs> คือจนนี้ยังไม่เห็นผีใช่ไหม <laughs> ยังไม่เจอเลยนะผม ให้ตายดิอะไรอะตกใจอะไรอะ <laughs> อะไรอีกวะ ตัวกรีดมาเออ เออเกิดอะไรขึ้นกันแน่เหรอ เป็นไรอะ มีบางอย่างกำลังขึ้นมา พอหนุ่มแว่นมาหวานแล้วใช่ โอ้ยน่ารำคาญใช่ไหมเลย เออใครเนี่ยปาร์คซี่หุ่นเหรอ อะลีจุนอีกก่อนเนี่ย มาทำอะไรเวลานี้กันแน่เนี่ย ไม่อ่านหนังสือกันบ้างเหรอเนี่ย อย่ามาเสือกหน่าน่าสนเหรอเนี่ย <laughs> ไม่สนหรอกนั่นเรื่องนี้ไม่เป็นอะไรกันแน่ในเมื่อบอกว่าคืนนี้ได้ทำเสียงดังเหลือเกินเนี่ยทั้งคืนเลยอ่ะ ยังปวดหัวเสียงกรีดร้องเมื่อกี้ไม่หายเลยเนี่ยรู้ไหม <laughs> เสียงทรงยอนดังเหลือเกิน ขอโทษทีแล้วกัน เฮ้ย แล้วนาทำอะไรที่นี่ตอนคืนอย่างนี้เหรอเนี่ยทำอะไรกัน เออช่างเถอะฉันถามโง่เองนะมาเรียนใช่ไหมล่ะนายเป็นคนโปรดของอาจารย์อยู่แล้วนี่นะ ฉันว่าเรื่องที่ฉันทำน่าจะดีกว่าที่มาอยู่กับสาวๆตอนคืนอย่างนี้รู้ไหม นายหุบปากได้ไหมเนี่ย <laughs> จะร้องไห้แล้วเนี่ย เพราะจากการที่ชั้นหนึ่งนะฉันมากับเธอคนนี้ มีปัญหาอะไรเหรอ เปล่าไม่แคร์หรอกเว้ย ส่วนก็คือแก๊งนี้ก็มีเพิ่มมาอีกหน่อหนึ่งเป็นสี่คนนะผม <laughs> นะ ฉันไม่เกี่ยวเรื่องนี้ด้วยนะฉันยุ่งอยู่พอดีลาก่อน เออไปไหนก็ไปเลยไปเชิญเลย เฮ้ยเนี่ยนิสัยของคนที่เอาแต่อ่านหนังสือเดียวเนี่ยไม่ทำอย่างอื่นเลยอ่ะ จีเป็นไรกันเนี่ย รอเดี๋ยว รอเดี๋ยวนี่คือ มีบางอย่างบนพื้นตรงนั้นน่ะ บนพื้นเหรออะไรของเธอกันแน่เนี่ย นั่นมัน ตัวอะไรขอผีผีโอ้ผีจริงโอ้ผีคานมาเนี่ยนะ ใครมาแกล้งอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะผมขอดูสมุดโน้ตกันนะผมหน้าจานนี้ปา something calling in the hallway นะโอเคถ้าเกิดเห็นบางอย่างที่กำลังคานอยู่ที่ทางเดินกลางคืนให้หลีกเลี่ยงอย่าเข้าใกล้มันนะ โอเคมันจะโจมตีคุณได้ถ้าเกิดคุณมาใกล้มัน เอาขาเจ้ามา <laughs> น่าสนใจตัวนี้น่าสนใจจังเลยแก อืมแกล้งกันเหรอ ก่อนนี้พวกปีศาจไม่มีอะไรทำก็มาเอาตุ๊กตาผีมาแกล้งคนเล่นอ่ะนะ ท่านจำได้ว่าโดนคาดโทษด้วยนะแต่ที่มีคนพยายามแกล้งอาจารย์อ่ะโดยการวางในโต๊ะเขาอ่ะนะตอนนี้อยู่ทางเดินเหรอเนี่ย วิไว้แต่แล้วรู้ร่างอาจารย์นายถึงได้รู้เรื่องนี้กันแน่เนี่ย มีคนที่สั่นโลกใบนี้นะรู้ไหมที่จำทุกอย่างได้แม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะ อย่างนายคงจำไม่ได้ใช่ไหมล่ะ นี่บ่นสัญญาเนี่ย แล้วทะเลาะกันดีกว่านะไม่อยากเสียเวลากับนายนะเนี่ยเสียงอะไรวะ เออเดี๋ยวทะเลาะกันนะได้โปรด ปลดเนี่ยมามันคามาแล้วเนี่ย มันมาทางนี้นะเนี่ย ฮะ พวกโง่เอ้ยไปฟังแล้วเว้ย เออใช่เธอกลัวเกินไปหรือเปล่าไม่ขยับหรอกมั้ง แต่ขยับนะ พวกเราไม่ควรอยู่ที่นี่ นี่อย่ากลัวไปเลยกับหนีดีกว่าอย่ากลัวไปเลยนี่คือแบบว่าเออจะลุยเหรอ อย่ากลัวไปเลยพวกนายคิดมากไป ลุยตายแน่ๆเลย ชัวร์ มันหายเอ้าหายไปแล้วเหรอ อ่ะจีขาเธอเออ นั่นไง จีโดนจับขาเรียบร้อยแล้วขามา เอาค่ะอะไรวะเนี่ย มาไหนไปกันแน่ ฉันไม่เคยเห็นตุ๊กตาขยับได้มาก่อนเลยไม่เคยได้ยินมาก่อนจี อย่าเข้ามา ไม่จี เอ้ยเธอจะมาหรือเปล่าอย่าไปนะ ปล่อยฉันไปจี ตายจี จีตายแล้ว โอเคไม่อยู่แล้วก็ได้ อย่างไรก็ตอนนี้เงียบเลยนะ อะ เอ๊ะนายไปทางนั้นเหรอเนี่ย ไม่อย่าไป อะไรเหรอ นายไม่ควรจะไปใกล้สิ่งนั้นนะ ให้ให้ใจเย็นก่อนเธอไม่ได้ยินหรอว่ามันก็ตุ๊กตา แต่ฉันรู้สึกว่าถ้าไปใกล้มันแล้วก็จะมีเรื่องแย่เกิดขึ้นแน่ๆเลยอะ เรื่องแย่ๆเหรอ เมื่อไหร่เธอกันแน่เนี่ยตุ๊กตาเองแต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่อย่างนั้นล่ะฉันไม่อยากเสียใจภายหลังนะเว้ย เออก็จริงนะแต่ว่า ว่าจะอยู่อย่างนี้ต่อไปหรือไงกันแน่นะ ทางที่จะบ่นกันรีบไปกันดีกว่านะไม่มีผลที่ต้องมาเผชิญหน้ากับมันนะ แล้วทำไมฉันต้องไปกับเธอด้วยล่ะ แล้วเธอต้องใจร้ายกับเธอเลยเนี่ยไม่เห็นว่าเธอกุศาห์ขอร้องอย่างสิ้นหวังอะเนี่ย จี ถ้าไม่ชอบพวกเราแล้วก็เราจะไปไหนก็ได้นะถ้าเกิดออกหาที่นี่ก่อนแล้วกันนะ อ๋อไม่ชอบอะไรอย่างนี้เลยอ่ะอ่ะไปก็ไป เดี๋ยวจะไปด้วยกันแน่เหรอเนี่ย อย่าให้พูดซ้ำเรื่องนี้เถอะนะ ไปไปเถอะนะได้โปรด <laughs> โอเคได้งั้น มาที่ห้องฉันก่อนแล้วกันนะ โอเครอดตอนนี้ยังครบทุกคนนะผม อยากเข้ามาด้วยกันไหม จะไม่ช่วยนายหาเนี่ยนะแน่ซ่อนของตัวเองกันแน่เนี่ย บ้าเอ้ยไอ้โง่นี่ทำให้ฉันโกรธทุกทีเลยเว้ยเฮ้ย ไอ้ก็ตามไม่คุยกับแกเว้ย ไปกันเดียวก็ได้วะ อยู่นอกก่อนนะกันนะพวกแก ห้องปีสามจะอยู่ชั้นสองใช่ไหมเพราะว่าห้องปีหนึ่งชั้นสี่ห้องปีสองชั้นสามโอเคปีสามจะอยู่ชั้นสองนะครับผมฉันจะดูฝั่งนี้ให้แล้วกันนะ จีฮีทุกอย่างจะไม่เป็นไรใช่ไหมเนี่ย อืม โอเค น่าสมเพชชะมัดเลย อ่าอุ้ยซาว ไปซาวไปแปลกๆไป What the sound ต้องรีบแล้วเนี่ย บางที อาจจะลืมที่โต๊ะหรือเปล่านะ แต่โต๊ะเราอะ แล้วทำไมซาวมันมุ่งมิ่งเหลือเกินเนี่ย ผีจะมาใช่ไหม ไหนโต๊ะเราอะตรงนี้เหรอไม่ใช่ ไหนผีวะ อ่าโต๊ะเราอยู่ไหนผมไม่รู้เลยผมพยายามหาโต๊ะตัวเองออน ไม่เจอ <laughs> เอ๊ะผีมาเหรอเสียงอะไรกันแน่เนี่ย ผีนั่นมาอีกแล้วจีมันมาแล้วมันโดดมันเกาะขามันหายแล้ว เฮ้ยโอ้โห เราจะแกแบบใหม่นะผมอ้าจีทำไมมันเล่นกับจีฮีวะเนี่ยจ้าไป ผมว่าคนกลุ่มเนี้ยคนแรกที่ตายคือจีฮีนะผมดูแล้ว <laughs> มันในเนื้อเรื่องหลักนะผมในเรื่องที่ ถ้าเป็นกรณีที่อะไรแล้วจะโต๊ะอันนี้ปะโต๊ะข้างหน้านะ ผมเห็นอยู่ไอ้ตรง ตรง เนี่ยเนี่ยเนี่ยปะ ใช่ไหมน่าใช่ผมมานะผม เนี่ยกระดาษ ที่ถูกไอ้ขยำไว้นะผม อันนี้อะไรเนี่ย เศษกระดาษขยะแล้วเนี่ย มีข้อความบอกว่าพ่อดื่มหนักตะโกนแล้วก็ร้องไห้พ่อน่ากลัวมากวันนี้ฉันร้องไห้ อย่างเงียบๆในห้องขายถือทารกไว้ในมือของฉัน อาจจะแม่เขียนปะ อะไรวะเนี่ย ไม่ขยะที่นี่อยู่ในโต๊ะฉันกันแน่วะเนี่ย มาเอ้ยไอ้ปาร์คซีฮุนเป็นคนแกล้งหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> มันเกี่ยวอะไรกับเขานะ หาสิ่งต้องการไม่เจอเลยอ่ะ หรือว่าตอนตกไว้ระหว่างทางกันแน่หรือเปล่านะ เถียงกันแน่วะเนี่ยมันหาอะไรวะไม่รู้เนี่ยตรงนี้ก็ไม่มีอ่ะ คนอยู่ตรงนี้สิ ถ้าอยู่ในห้องเรียนแล้วก็ อ๋อห้องวิทยาศาสตร์หรือเปล่านะ บ้าเอ้ย มีทางเลือกอื่นแล้วเนี่ยแต่ว่านั่นคนเห็นเนี่ยฉันแน่ๆเลยอะ <laughs> อ่า อะไรกันเนี่ยอ๋อมือเปล่างั้นเหรอ ฮะก็เป็นไปได้ที่ฉันจะลืมในห้องวิทยาศาสตร์ไงล่ะ อีกแล้วเนี่ย เฮ้ยนายนี่มันไร้ค่าเหลือเกินเนี่ย เพราะงี้ไงถึงไม่อยากจะเสียเวลาอยู่กับพวกคนโง่เงี้ย ว่าไงนะไอ้คนจะลองไว้นะเว้ยอย่ามาพูดเกินไปนะไอ้บ้าไอ้ชั่ว <laughs> ล้อกันอีกแล้ว <laughs> จะร้องไห้แล้วเนี่ย ทำไมนายไม่หุบปากไปซะล่ะแต่คนที่จะรู้ว่าตัวเองผิดนะเนี่ยรู้ไหม แก <laughs> ขยับเรื่อยๆบ้าเอ้ย ห้องวิทยาศาสตร์เหรอพวกเราแวะระหว่างทางที่พวกเราไปหาของพวกเราได้นะ ว่าไงนะ อยู่ใกล้ทางออกใช่ไหมล่ะชั้นหนึ่งนะโอเค พวกเราก็แวะไปแป๊บเดียวก็ได้นะ จริงด้วยน่าจะไม่มีปัญหานะ <laughs> ลาเริงเชีย เราคงงั้นแหละ โทษทีนะคิดว่าลืมในห้องเรียนอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกเนาะ เออจ้ะ งั้นไปที่ห้องเรียนพวกเราก่อนนะ โอเคน่าจะไปชั้นสามต่อนะเพราะอยู่ปีสองห้องชั้นสามนะครับผมเธอก็ด้วยเหรอเนี่ยนี่ต้องตามทุกคนไปใช่ไหมเนี่ย เพราะอยู่ห้องเดียวกันนะเพราะงั้นแล้วรอบเดียวพอแหละนะไม่ต้องห่วงแล้วก็ จะไปชั้นสามแล้วก็ระวังทางเดินแล้วกันนะ นายมาคิดมากตอนนี้กันแน่เนี่ยไปกันเถอะนะ ให้ฟังคำสั่งใจพวกโง่ทำเสียเวลาแกแล้วรู้ไหม ตกใจเรื่อยๆทุกทีเลยวะเด้งไปเด้งมาเนี่ย รีบไปเถอะนะ มีคนรีบใช่ไหมเนี่ยตอนเนี้ย ก็ได้ สองขีดหกนะโอเคข้างๆห้องอ่าถุงทันเดินหลักหน่อม เมื่อกี้ผีใช่ไหมเนี่ย เราไม่น่ามาที่นี่เลยอ่ะ ควรจะหาหนุ่มๆให้เจอก่อนนะ ตอนนี้ออกไปข้างนอกน่าจะโอเคหรือเปล่าอ่ะ คนอื่นไปไหนแล้วกันแน่เนี่ย ไม่คนอย่างทรงแท้ถึงได้ขี้ขลาดกันแน่วะเนี่ยใหญ่ซะเปล่าอ่ะ แล้วเรื่องราวผีๆเนี่ย ถ้าจะดูแล้วเหมือนไม่อยากจะหายไปแล้วเนี่ย อ่ะนี่มัน กล้องตัวพวกนี้เหมือนก่อนหน้านี้ใช่ไหมเนี่ยมีอีกแล้วเนี่ย มีแค่สองข้อความเหรอเนี่ยอ่านหน่อยแล้วกันนะ โอเคได้เวลาเสิร์ชข้อความสองที่ไงสองข้อความที่ว่าไหนอะ ฮะไหนอะ ไหนวะ ไม่เห็นเลย โอ้ผีผีมาผีมาผีไหนข้อความไหนข้อความมาผีมันอยู่นี่เดี๋ยวโอ้ดีเจ อ้าไม่เห็นข้อความเลย ไหนข้อความอะ หรือมันขับตายกลัวกลัวอันนี้กลัวจริง โอเคบนพื้นเหรอ มีเวลาปะ มีอีกแล้วเหรอ ไหนอะ อ๋อเนี่ยโอเคแต่ผมปล่อยนะลองลองปล่อยดูนะผมโอ้โห ผีมาข้างบนด้วยหวัดดีผีโอ้ผีผมผีโอ้โห